ท่ามกลางความมืดมิดนิ่งงัน
แสงเล็กๆได้เปล่งประกาย
แวววาว
แวววาว
จากหนึ่งเป็นสิบ
จากสิบเป็นร้อย
จนนับเป็นล้านล้าน
เคียงข้างกับดวงจันทร์สุกปลั่ง
ที่สาดแสงทาบทาบนละลอกผิวน้ำ
มวลสารและละอองธุลีราวกับจะหยุดพักการเคลื่อนไหว
เพื่อทบทวนสิ่งที่ผ่านไป
และพร้อมจะเบ่งบานรับสุรีฉายของวันใหม่
เมื่อท้องฟ้าเปิด แสงแดด ถักทอผ่านกิ่งใบของไม้ใหญ่ล่มครึ้ม
เมื่อท้องฟ้าเปิด แสงแดด
ยี่สิบสี่ชั่วโมงใหม่
ผ่านกิ่งใบ
ในแต่ละวัน
ของไม้ใหญ่ล่มคลืน
แสงแดดถักทอ
กับยี่สิบสี่ชั่วโมงใหม่เอี่ยมในแต่ละวัน
แสงแดดถักทอ
เมื่อท้องฟ้าเปิดแสงแดดถักทอผ่านกิ่งใบไม้ของไม้ใหญ่ร่มครึ้มกับยี่สิบสี่ชั่วโมงใหม่เอี่ยมในแต่ละวัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงใหม่เอี่ยมในแต่ละวัน
อดีตเหตุทำให้เกิดปัจจุบันผล เป็นปัจจุบันเหตุจะทำให้มีอนาคตผล สืบทอดต่อเนื่องกันไปอย่างนี้ไม่ขาดสาย
ผมเกิดหลังสงคราม สงคราม โลกครั้งที่สอง ในยุติลง ผมก็ คลอดออกมาพ่อผมก็ตั้งชื่อผมให้ว่าคำว่าสันติภาพสันติภาพหลักดวงจิต บ้านอยู่ที่จังหวัดพังงา รู้สึกว่าภูมิใจครับชื่อนี้มีความหมายต่อสังคมโลก ที่เกิดความสงบสุขขึ้นมา
ผมผมสันติภาพครับลิ้มวัฒนพันธ์ ทำงานอยู่ สถิตินครปฐมครับคิดว่า เมื่อพ่อแม่เราตั้งให้แล้วนะครับตรงนี้เรา เราก็ชอบมันก็จะดูว่าเออ มีความหมายที่กว้างมากและมันดูเหมือนเจาะจง ว่าเป็นเป็นความสงบสุขนะสันติภาพมันอะไรพวกนี้ครับตรงนี้มันเป็นความหมายที่ดีนะครับ
ผม ชื่อสันติภาพนะนามสกุลใจแก้วนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรี จริงๆชื่อเดิมผมไม่ได้ชื่อนี้ฮะ ผมเปลี่ยนมาได้ประมาณสักสิบปี ผมรู้สึกลึกซึ้งกับคำว่าสันติภาพ ตัวผมเองผมเป็นคนชอบอยู่อย่างสงบ
ก็รู้สึกนะแต่จริงๆแล้วสันติภาพจริงๆแล้วมันก็ ถ้าถามว่าเป็นคำนี้มันก็หายากคือแบบในสภาพสังคมที่จะมันมีมีมีความเป็นสันติภาพอยู่มันก็น้อยมันก็ คนไม่ค่อยพอไม่ค่อยพอใจมันก็จะแข่งแย่งมันก็จะเกิดความขัดแย้งมันก็จะอย่างเหตุการณ์ปัจจุบันนี้มันก็คือขัดแย้งมันก็สันติภาพมันก็จะไม่เกิดขึ้นชื่อจอยชื่อสันติภาพหานสุพิชนนะคะตอนนี้เป็นนักศึกษา
ผมสันติภาพใจรังสีนะครับ แล้วก็พื้นเพเดิมเป็นคนปากใต้
ผมชื่อสันติภาพพันพิกุลนะครับ ตอนนี้อายุ
ผมสันติภาพสมสกุลจังหวัดพิจิตร
ตำรวจสันติภาพกุลนาวัน
สวัสดีครับผมสันติภาพโพสีครับ
ชื่อนายสันติภาพ
อยู่ที่ตำบลกลางอำเภอเมืองจังหวัด
ตอนนี้
ครับผม สันติภาพวินทชัยครับ ภูมิลำเนาก็อยู่จังหวัด ร้อยเอ็ด
อย่างน้อยเนี่ยเราก็ เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่ที่อยู่ในโลกใบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่คนเราจะได้มาเจอกันในในแต่ละจังหวัดในแต่ละประเทศในแต่ละขั้วหนึ่งของโลกนะครับถ้าเราได้มาเจอกันเนี่ยเราคิดว่าเราควรจะมีสิ่งดีๆให้กันซะมากกว่า
ทุกเชื้อชาติศาสนานะครับ ไม่ว่าศาสนาไหน พระศาสดาท่านก็สอนให้รักกัน ท่านไม่ได้สอนให้ลบราฆ่าฟันกันเลยฮะ คนเราถ้ารู้จักคำว่ารักคำเดียวเนี่ยฮะรักด้วยใจ รู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ย ปัญหามันจะยุติได้ครับ
สมัครสมานสามัคคีกัน หันหน้าเข้าหากันปรึกษากัน อารมณ์อร่วยซึ่งกันและกัน
ความดีเท่านั้นที่จะชนะทุกอย่างได้
ใช้เหตุผลไม่ทำลายซึ่งกันและกัน
คือเรา ก็คนเหมือนกันไม่ต้องแบ่งชนชั้นวรรณะ ขอให้เรารักกันเถอะ
ทุกคนไม่ว่าชื่ออะไรนะครับ คนเรามีความปรารถนาดีต่อกัน ผมยิ้มคุณยิ้ม เมื่อไหร่ถ้าผมยิ้มแล้วคุณยังไม่ยิ้มผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งผมยิ้มทุกวันคุณต้องยิ้มให้ผมแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น
ที่ทำงานเหมือนกันเจอหน้ากันทักทายกันเออ ยกมือไหว้กันสักนิดตอนเช้า ก็ดีกว่าที่ว่าจะมาหน้าบึ้งใส่กันอะไรแบบนี้ครับ
ทำอย่างไรนะฮะจะทำให้สังคมมันสงบสุข ทำอย่างไรให้สังคมมีความเป็นธรรม
จริงๆไม่ต้องอะไรแค่เราไม่รู้สึกว่าทำให้บ้านเมืองเราวุ่นวายหรือว่าทำให้ในส่วนที่เราอยู่มันเกิดความวุ่นวายแค่นี้มันก็เกิดสันติภาพในจุดเล็กๆมันก็จะขยายใหญ่เป็นจุดใหญ่ได้ค่ะ มันเกิดจากการที่ทุกคนร่วมมือแล้วก็เข้าใจมันมากกว่า
อยากจะให้สังคมเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันที่จะให้เกิดสันติภาพขึ้นมาในสังคมโลกนี้ให้ได้ ดวงตาได้มองเห็นผ่านการตกกระทบของแสง
หูได้ยินสิ่งละอันพันละน้อย
ดุจดังระฆังแห่งสติ
ที่ย้ำเตือนการมีอยู่ของสิ่งรอบข้าง
กายที่พร้อมรับรู้ในทุกขณะเคลื่อนไหว
และดวงใจที่เปิดกว้าง ดังดอกไม้แย้มบาน
และดวงใจที่เปิดกว้างดั่งดอกไม้แย้มบาน
และดวงใจที่เปิดกว้างดังดอกไม้แย้มบาน
เมื่อหายใจเข้า
นึกขอบคุณกับการได้มีชีวิต
เมื่อหายใจออก
ความรักที่มีอยู่ท่วมท้นก็พร้อมที่จะหลอมรวมกับสรรพสิ่ง
เมื่อหายใจเข้า
จึงนึกขอบคุณกับการได้มีชีวิต
เมื่อหายใจออก
ความรักที่มีอยู่ท่วมท้น ก็พร้อมที่จะหลอมรวมไปกับสรรพสิ่ง